วันนี้เราจะมาเก็บมะพร้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ ออกลูกดกเลย โอ้ย ทลายข้างล่างเนี่ยแก่แล้ว น่าจะแก่แล้วนะครับ ตอนซื้อต้นกล้ามาปลูกเขาบอกว่า 3-4 ปีก็ออกลูก แต่ว่าเราปลูกไป 7-8 ปีแล้วเนี่ย น่าจะ 7-8 ปีแล้ว เพิ่งมาออกลูกนี่แหละ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ดกละเนี่ยทลายเนี่ยมันแก่แล้วทลายนี้ออกก่อนเพื่อน ส่วนทลายอื่นๆก็น่าจะโอเคแล้ว ลองไปปลิดดูสิ ไม่ออก นานได้ละ ได้ละ ลองโรยไปข้างล่างกันจุ๊บ ทลายนี้จะออกก่อนเพื่อน ลูกไม่ค่อยโต เป็นเพราะพันธุ์ พันธุ์นี้ก็ลูกประมาณนี้ไม่โต ลูกเล็กกว่าส้มโอ ตอนนี้เราผ่ามะพร้าวเรียบร้อยแล้วพร้อมทานแล้วนะครับ มาดูซิว่าน่ากินขนาดไหน แข็งไปนิดหนึ่ง แข็งไปนิดหนึ่งเนื้อมันแข็งไปนิดหนึ่ง เพราะว่า ไม่มีประสบการณ์เป็นการปลูกมะพร้าวทานเองครั้งแรก ดูไม่ออก ครั้งแรก ดูไม่เป็นว่ามะพร้าวมัน แก่ยัง แต่ก็พอทานได้นะครับ ก็ไม่แข็งมาก แต่ถ้าให้ อ่อนกว่านี้นิดนึงนะครับเนื้อก็จะนุ่ม น่าทานน่าทาน โอเคครับ สวัสดีครับ